หนูต้องเข้าใจก่อนนะว่ารถที่ตัวเองดูเนี่ยรถที่ตัวเองเลือกเนี่ยเป็นโซ่ราวลิ้นหรือเป็นสายพาน
อ่า
ข้อดีระหว่างโซ่กับสายพานต่างกัน ถ้ารถเป็นโซ่ราวลิ้น จบเลยคือไม่ต้องเปลี่ยนสายพานทุกๆ 150,000 โล หรือบางแบรนด์ก็170,000ฟอร์ดนะครับฟอร์ดมาด้านะถ้าเป็นสายพาน timing นะเปลี่ยนทุกๆ 170,000 โล
อืม
แต่ถ้าเป็น toyota ไทเกอร์ตัวเก่า เอางี้ toyota ตัวเก่าดีกว่าก่อนไทเกอร์อีกทุกๆ 100,000 หรือเก๋งตัวเก่าทุกๆ 100,000 ต้องเปลี่ยนสายพาน timing
ครับ
แต่ถ้าเป็นตัวใหม่แล้วนะ ตั้งแต่วีโก้ตั้งแต่ไทเกอร์ดีกว่าไทเกอร์ D4D เปลี่ยนทุกๆ 150,000 โล
ครับ
ตัวหน้าแชมป์ก็ยังเครื่องจะเป็นเครื่อง D4D อยู่ ทุกๆ 150,000 โลต้องเปลี่ยนสายพาน timing
ครับ
ข้อดีคือเครื่องเงียบ
อืม
ถ้ารถที่เป็นโซ่ราวลิ้นเสียงเครื่องจะดังยกตัวอย่าง isuzu เสียงเครื่องดัง
อ๋อ ถึงตอนนั้น
แต่พอรุ่นนั้นคนเริ่มบ่นว่าเปลี่ยนสายพาน timing นะ toyota ทำตัวแรกที่ไม่สายพาน timing ก็คือรีโว เลขเครื่อง
อ๋อ
1GD กับ 2GD ถ้า 1GD 2 2.8 ถ้า
อ่า
2GD เครื่อง
ครับ
2.4 แต่ตัวนี้เป็น 1KD